และนี่คือ EP ที่ 21 นะคะ เขาว่ากันว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรนะคะ เดิมๆซ้ำๆนะคะ ให้ครบอย่างน้อยนะคะ 21 วัน เราจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆค่ะ น้องๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆนะคะ ดูคลิปติวฟรีของเรานะคะ ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 21 น้องๆก็กำลังจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำข้อสอบนั่นเองค่ะ EP ที่ 21 นี้นะคะ รับประกันเลยค่ะว่าก็ไม่ทำให้น้องๆผิดหวังอีกเช่นเคยค่ะ น้องๆทุกคนนะคะจะได้เทคนิคใหม่ๆ ไปทำข้อสอบเพื่อเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องการทำข้อสอบของตัวเองนั่นเองค่ะ ส่งกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ได้ด้วยการกดไลค์นะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโมจิในรายการตีโจทย์แตก EP ที่ 21 แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยครูโมจิจะพามาตีโจทย์กันในหัวข้อเรื่องเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยนะคะ เทคโนโลยีชีวภาพข้อใดมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มปริมาณพันธุ์สัตว์ เป็นพันธุ์ดีในเวลาเท่าเดิมนะคะ พูดง่ายๆเลยว่า keyword ในข้อนี้เนี่ย จะมีอยู่ที่พันธุ์ดีนั่นเองนะคะ คือพูดง่ายๆว่า เป็นแม่พันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ มีการ ต้องการที่จะแบบว่าผสมพันธุ์แล้วอยากได้ลูกออกมานะคะ แต่ อยากได้เป็นพันธุ์ดีอะค่ะ แต่อยู่ในระยะเวลาที่มีอย่างจำกัด ก็คือให้อยู่ในระยะเวลาที่เท่าเดิม ไม่ต้องการที่จะเพิ่มมากไปกว่านี้แล้วอะซึ่งเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยก็จะมีด้วยการหลากหลายวิธีนะคะ โดยกอไก่เนี่ยก็คือการผสมเทียม การผสมเทียมเนี่ยคือการผสมโดยใช้อสุจิเพศผู้นะคะ บวกกับเซลล์ไข่ของเพศเมีย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะปฏิสนธิกันค่ะ พอได้รับการปฏิสนธิกัน แต่ว่าจะ ใช้มนุษย์นะคะ ที่ แยกเอาตัวของอสุจิเนี่ย เอาไปฉีดให้กับตัวเมีย ดังนั้นเนี่ยกล่าวง่ายๆเลยว่าเขาจะไม่ให้ตัวของสัตว์เนี่ยผสมพันธุ์กันเอง แต่ว่าช่วยอะค่ะ ช่วยโดยการที่นำเอาอสุจิของเพศผู้อะค่ะ ไปฉีดให้ของเพศไปฉีดให้ในตัวของเพศเมียนะคะหนึ่งเลยเนี่ยเพื่ออะไร ปกติแล้วถ้าสัตว์เนี่ยขึ้นผสมพันธุ์กันเองเนี่ยเสี่ยง ได้หลายอย่างมากอาจจะได้รับบาดเจ็บในกรณีที่สัตว์ตัวของเพศผู้เนี่ยเป็นสัตว์มากๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีอารมณ์ที่รุนแรงพอรุนแรงปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของระหว่างสองฝ่ายในของเพศผู้และเพศเมียก็ได้ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยจึงมีการคิดค้นเทคโนโลยีชีวภาพขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยให้สัตว์เหล่านี้เนี่ยมีการผสมกันโดยไม่ได้รับบาดเจ็บก็คือช่วยเอาอสุจิของเพศผู้นะคะเข้าไปฉีด ให้กับเพศเมียนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ให้มีการปฏิสนธิเองนะคะโดยคนนะคะเป็นคนฉีด คนเนี่ยฉีดเข้าไป นอกจากนี้เนี่ย ข้อขอไข่การฝากถ่ายตัวอ่อนเนี่ยเป็นวิธีที่มีการพัฒนามาจากการผสมเทียมนะคะ คิดค้นโดยการ ที่พัฒนานะคะโดยการฝากไข่ตัวอ่อนเนี้ยมีข้อเพิ่มเติมนิดนึงค่ะคือ เขาจะ ใช้แม่พันธุ์ที่ดีนะคะเป็น แม่โคที่มีการฉีดฮอร์โมนเพื่อที่จะเหนี่ยวนำให้เป็นสัตว์ค่ะ แม่โคตัวที่ให้นะคะจะเป็น แม่โคพันธุ์แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาใช้ในเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยก็คือแม่โคตัวรับ ครูโมจิลืมบอกนิดนึงนะคะว่าเทคโนโลยีชีวภาพนะคะมักจะใช้ในการที่ผลิต ลูกให้กับสัตว์นะคะสัตว์เหล่านี้ก็อาจจะเป็นพวกวัวโคนมหรือว่าเป็นโคเนื้อหรือเป็นแพะแกะที่เป็นสัตว์ปศุสัตว์นะคะ พวกนี้นะคะจะนิยมนำมาใช้ในเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีแม่โค2ตัวใช่ไหมคะได้แก่แม่โคตัวให้แล้วก็แม่โคตัวรับซึ่งแม่โคตัวให้เนี่ยก็จะมีการคัดเลือกเป็นแม่โคพันธุ์นะคะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะคัดเป็นแม่พันธุ์ดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ ฉีดฮอร์โมนให้ ถามว่าฉีดฮอร์โมนไปทำไมคะครูก็เพื่อที่จะเหนี่ยวนำนะคะให้เป็นระยะสัตว์ค่ะ พอเกิดระยะสัตว์ปุ๊บเนี่ย ตัวของเพศเมียเนี่ยก็จะเกิดการตกไข่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งหลังจากการตกไข่แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีการนำตัวของอสุจิเนี่ยเข้ามาฉีดในตรงของระยะนี้นะคะ พอไข่กับอสุจิเนี่ยมาผสมกันเนี่ยก็จะเกิดการปฏิสนธิกันเกิดขึ้นนั่นเองซึ่งก็จะหลังจากที่ปฏิสนธิเกิดขึ้นนะคะก็จะให้ตัวอ่อนที่เจริญเติบโตแล้วในมดลูก ในระยะนี้ก็จะได้ตัวอ่อน พอได้ตัวอ่อนแล้วเนี่ย ปล่อยให้ ระยะเวลาเนี่ยผ่านไป7วัน เมื่อครบ7วันแล้วนะคะก็จะนำออกจากมดลูกนั่นเอง พอนำออกเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะเอาไปถ่ายฝากให้แม่โคตัวรับค่ะ นี่แม่โคตัวรับก็จะเข้ามารับแล้วปึ๊บ ถ่าย คราวนี้พอถ่ายฝากให้กับแม่โคตัวรับเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยแม่โคตัวรับก็จะถูกฉีดฮอร์โมนเพื่อเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์แล้วนะคะ พอฉีดฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยพอแม่โคตัวรับได้รับแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจท้องเพื่อที่จะรับ ตัวอ่อนที่จะเข้ามาถ่ายฝากแล้วเป็นระยะเวลา60วัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตอนนี้นะคะตัวอ่อนหรือว่าลูกโคเนี่ยก็จะไปอยู่กับแม่โคตัวรับแล้วนะคะ เขาก็จะ อุ้มไปจนกว่าจะ มีการเจริญเติบโตขึ้นนะคะแล้วก็คลอดออกมา เป็นอัน ครบ พิธีกรรมของการถ่ายฝากตัวอ่อนนั่นเองค่ะดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆเลยนะคะว่า ข้อไหนที่มันมีเรื่องของการคัดแยกแม่พันธุ์ที่ดีเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยเพื่อที่อยากให้ลูกออกมาเนี่ยได้แม่พันธุ์ที่ดีแต่คนที่ต้องการ ตั้งท้องเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ที่ปกติเลยนะคะเราเรียกว่าแม่โคตัวรับนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียกว่า วิธีการถ่ายฝากตัวอ่อนค่ะดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นะคะเด็กๆ ส่วนข้อคอควายพันธุวิศวกรรมพันธุวิศวกรรมเนี่ยเป็นเทคโนโลยีชีวภาพอีกประเภทหนึ่งค่ะที่ใช้กระบวนการตัดต่อของยีนเข้ามาร่วมเพื่อเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของสัตว์ให้ เกิดขึ้นแตกต่างกันไปนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับ แม่พันธุ์ที่ดีนะคะ ต่อมามาดูข้ององูงองูการโคลนค่ะการโคลนเนี่ยคือการที่ผลิตเซลล์นะคะ ของสิ่งมีชีวิตซึ่งมีลักษณะพันธุกรรมเหมือนกันทุกประการเลยค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะการโคลนเนี่ยก็มักจะทำกับกลุ่มของพืชค่ะดังนั้นข้อ1ที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะ มาต่อกันข้อที่2เลยนะคะถามว่าในขั้นตอนการถ่ายฝากตัวอ่อนของโคจะต้องฉีดฮอร์โมนให้แก่ข้อใดที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ซึ่งข้อที่2นี้เนี่ยเป็นคำถามที่ ต่อมาจากข้อที่1นะคะพูดถึงการถ่ายฝากตัวอ่อนซึ่งเป็นเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งพัฒนามาจากการผสมเทียม ข้อที่1เนี้ย ครูได้พูดไปแล้วนะคะว่ามี แม่โค อยู่ด้วยกัน2ตัว นะคะเดี๋ยวครูจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะในเรื่องของขั้นตอนการถ่ายฝากตัวอ่อนเนาะโดยตอนแรกเนี่ย แม่โคที่เอามาทั้ง2ตัวนี้นะคะเขาจะต้อง แบ่งเป็นแม่โคตัวให้หมายถึงให้อะไรให้พันธุ์ให้พันธุ์ที่ดีเพื่อที่จะได้ลูกออกมาเป็นสายพันธุ์ที่ดีนะคะอีกตัวนึงเนี่ยเป็นแม่โคตัวรับค่ะ ซึ่งแม่โคทั้งสองตัวนี้ที่นำมานะคะจะต้องฉีดฮอร์โมนให้เป็นระยะสัตว์เพื่อที่เขาจะได้ตกไข่นะคะโดยการฝากไข่ตัวอ่อนเนี่ย เขาจะนำเอาอสุจิอะค่ะมาฉีดเข้าให้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะมีการผสมพันธุ์หรือปฏิสนธิกันเกิดขึ้นเองในระหว่างตัวของอสุจิแล้วก็เซลล์ไข่นะคะ ทั้งสองตัวนี้พอมาผสมพันธุ์กันปุ๊บก็จะเกิดตัวอ่อนเกิดขึ้นนะคะ โดยตัวอ่อนนี้เนี่ยพอมีระยะเวลา 7 วันที่อยู่ในตัวของแม่โคตัวให้หรือแม่โคพันธุ์ดีแล้วเนี่ยเขาก็จะนำ ออกมาค่ะ พอนำเอาออกปุ๊บ ก็จะไปถ่ายฝากให้กับแม่โคอีกตัวหนึ่งในระหว่างที่ก่อนที่จะไปถ่ายฝากนะคะเขาจะมีการฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นไข่ให้ตกเหมือนกันค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ค่อยเอาไปถ่ายฝากพอถ่ายฝากแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจท้องตัวรับนะคะตัวหลังจากที่มีการถ่ายฝากแล้วเนี่ย60 วันไปแล้วนะคะเพื่อเช็คดู หลังจากนั้นแม่โคตัวนี้นะคะหรือแม่โคตัวรับเนี่ยเขาก็จะอุ้มต่อไปเรื่อยๆนะคะจนตัว ลูกวัวเนี้ยคลอดออกมา และได้สายพันธุ์ที่ดีนั่นเองค่ะดังนั้นคำถามนะคะจึง ต้องถามว่าฉีดฮอร์โมนให้แก่โคตัวไหนบ้างแน่นอนว่าจะต้องเป็นแม่โคเท่านั้นนะคะข้อไหนที่เป็นพ่อพันธุ์ก็ตัดทิ้งไปได้เลยเช่นข้อขอไข่นั่นเองไม่ถูกต้องนะคะไม่ใช่พ่อพันธุ์นะคะจะฉีดฮอร์โมนให้ แล้วนอกจากนี้เนี่ย ก็ยังจะต้องเป็นแม่โคที่มีหน้าที่ทั้ง อุ้มท้องแล้วก็แม่พันธุ์อีกด้วยซึ่งตอบข้ององูนะคะ โคแม่พันธุ์ และโคที่ทำหน้าที่อุ้มท้องโคแม่พันธุ์เนี่ยเราหมายถึง โคตัวให้นะคะ ส่วนโคที่ทำหน้าที่อุ้มท้องเนี่ยก็คือ โคตัวรับนะคะแม่โคตัวรับ ดังนั้นเราจึงตอบข้ององูเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ ข้อที่3นะคะพันธุวิศวกรรมคือการตัดแต่งเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมให้ต่างไปจากธรรมชาติโดยนำมาประยุกต์ใช้กับข้อใดที่ถูกต้องนะคะ น้องๆเคยรู้จักไหมคะพันธุวิศวกรรมเมื่อมีการตัดแต่งปรับเปลี่ยนพันธุกรรมหรือว่าปรับเปลี่ยนยีนแล้วเราจะถูกเรียกว่า GMO ค่ะ ชื่อของ GMO นี้เนี่ยมีชื่อเต็มๆว่า Genetically Modified Organism นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพืชหรือว่าสิ่งมีชีวิต GMO เนี่ยก็มักจะอยู่ในรูปแบบของอาหารที่เรารับประทานกันนี่แหละค่ะ มาดูช้อยข้อกอไก่ก่อนเลยนะคะ การปรับปรุงสายพันธุกรรมในมนุษย์ เป็นการประยุกต์ใช้ของพันธุวิศวกรรมหรือเปล่าต้องพูดก่อนเลยว่าปรับปรุงสายพันธุกรรมในมนุษย์นี่ไม่ใช่หนังนะคะ นี่เป็นเรื่องจริง ซึ่งเราไม่นิยมนำมาปรับปรุงในมนุษย์นะคะ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยวันนี้อยากตัวสีฟ้าเหมือน X-Men ขอปรับเปลี่ยนพันธุกรรมหน่อย ก็เลยแบบมีการตัดแต่งยีนปุ๊บขอแบบว่าเป็นตัวสีฟ้าหรือว่าแบบว่าคอเล็บยาวๆเหมือน X-Men อย่างนี้ได้หรือไม่ ไม่ได้นะคะ ซึ่งจะมีการใช้อย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ได้พูดถึงการปรับเปลี่ยนสายพันธุ์พันธุกรรมในมนุษย์ แต่เขาจะนำมาใช้ในการช่วยให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือการใช้เพื่อป้องกันโรคหรือว่ารักษาโรคนะคะ เช่น การผลิต วัคซีนป้องกันเป็นต้นนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะนำมาใช้ ในการผลิตวัคซีนเพื่อป้องกันโรคต่างๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อกอไก่จึงผิดนะคะ ข้อขอไข่การตรวจสอบหาอายุของซากดึกดำบรรพ์ข้อนี้ก็ ผิดเช่นกันค่ะ เราจะไม่นิยมนำเอาการตัดต่อปรับเปลี่ยนพันธุกรรมเนี่ยมาตรวจสอบหาซากดึกดำบรรพ์นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีวิธีกันค่ะ อย่างเช่นการหาอายุของหินเทียบกันว่าโอเคนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่มีอายุกี่พันปีแล้วนะคะ ก็เป็นคำตอบที่ผิดนะคะ มาดูข้อคอควายค่ะ การปรับปรุงพันธุ์ของจุลินทรีย์ ข้อนี้สิถึง ค่อยเข้าหูหน่อย การปรับเปลี่ยนของพันธุกรรมจุลินทรีย์นะคะนำมาซึ่งของการเพิ่ม ผลผลิตทางการเกษตร เช่น การกำจัดศัตรูพืชซึ่งถ้าเกิดว่า ลึกลองดูนะคะว่าสมมติมะเขือเทศพันธุ์หนึ่งเนี่ยทำไมมันมีชอบมีเพลี้ยมีหนอนอะไรมากินเต็มเลยแต่ถ้าเกิดเราลองเอายีนที่มันมีความต้านทานโดยที่แบบพวกเพลี้ยพวกหนอนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเข้ามากิน มันจะดีมากเลยต่อเกษตรกรนะคะ ดังนั้นเขาจึงมีการคิดค้นการตัดแต่งพันธุกรรมเพื่อให้พืชเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นต้านทานต่อโรคนะคะ ดังนั้นข้อคอควายจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ส่วนข้ององูเนาะ ครูก็ยังไม่เห็นเลยว่าการผลิตอาวุธชีวภาพใน ชีวภาพสงครามเนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรกับการตัดแต่งพันธุกรรม ซึ่ง อดีตนะคะเคยมีการกล่าวไว้ว่า อาวุธชีวภาพเนี่ยมักจะมารูปแบบของเชื้อโรคใช่ไหมเอ่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่ประโยชน์ที่การตัดแต่งพันธุวิศวะเนี่ยจะนำมาใช้ในเรื่องของสงครามนะคะ จึงตอบข้อคอควายค่ะ มาดูข้อที่ 4 กันเลยนะคะ ในปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีไปใช้ทางการแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ก็คือการผลิตฮอร์โมนชนิดใดคะ กอไก่ฮอร์โมนอะดรีนาลีน ฮอร์โมนอะดรีนาลีนนะคะ จะเป็นฮอร์โมนที่ เกี่ยวข้องกับ การกระตุ้นเพื่อให้ทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้เมื่อเราตกใจนั่นเองนะคะ หลังเมื่อตกใจ พอตกใจแล้วปุ๊บเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เลือดร้อนทันทีเลย อย่างเช่นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้นะคะ มีคนเนี่ยเคยยกตู้เย็นได้เป็นหลังๆเลย จากที่บ้านของตัวเองที่ถูกไฟไหม้เนี่ยไปที่อื่น ทั้งที่ไม่รู้เหมือนกันว่ายกได้อย่างไร แล้วมันก็หนักมากๆเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาก็ได้นะคะ ส่วนข้อขอไข่ฮอร์โมนเลปติน ฮอร์โมนเลปตินเนี่ยจะถูกหลั่งเมื่อ อิ่มแล้ว พออิ่มแล้วเนี่ย ก็จะไม่อยากรับประทานอีกใช่ไหมคะ ก็จะมีเจ้าฮอร์โมนตัวนี้แหละ ส่วนใครที่มีการหิวตลอดเวลาเนี่ย เราต้องมาดูแล้วว่า เอ๊ะ ฮอร์โมนเลปตินของเราเนี่ยมีการทำงานที่ผิดปกติหรือเปล่านะ ดังนั้นข้อขอไข่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ส่วนข้อคอควายนั่นแหละค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ โดยฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ เบาหวานนั่นเอง ส่วนงองูนะคะ ฮอร์โมนเอนโดรฟินเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเบาหวาน เนื่องจากว่าเป็นฮอร์โมนที่หลั่งเมื่อมีความสุขนะคะ มาดูข้อที่ 5 กันเลยนะคะ โรคที่เกิดจากพันธุกรรมสามารถใช้พันธุวิศวกรรมในการหาสาเหตุ ได้ในข้อใดที่ถูกต้อง กอไก่โรคถุงลมป่องพอง ขอไข่โลหิตจาง คอควายตับแข็ง หรืององูหัวใจคะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนเนาะว่าพันธุวิศวกรรมเนี่ยก็ต้องเกิดจากโรคที่เป็น มาจากพันธุกรรม นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันง่ายมากๆเลยที่เราจะเลือกข้อที่เป็นโรคที่มาจากพันธุกรรม แล้วก็ตัดข้อที่ไม่ใช่พันธุกรรมนะคะออกไป ข้อกอไก่เนี่ยถุงลมโป่งพองไม่ใช่โรคที่เกิดจากพันธุกรรมนะคะ แต่มีสาเหตุมาจากการที่ เราเนี่ยได้รับควันบุหรี่เข้าไป ก็คือพูดง่ายๆว่ามีบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุในการเกิดโรคถุงลมโป่งพองนั่นเองค่ะ ข้อคอควายตับแข็งก็เช่นเดียวกันนะคะ เกิดจากการรับประทานดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ และโรคหัวใจก็ไม่ใช่โรคที่มาจากพันธุกรรม เป็นสาเหตุหลักนะคะ เนื่องจากว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นโรคที่ ถ้าใครเนี่ยมีความเครียดหรือว่าการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องนะคะ แค่นี้ก็สามารถเกิดโรคหัวใจได้แล้วค่ะ ข้อที่ถูกต้องนะจึงตอบว่าโรคโลหิตจางนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนนะคะ ที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปติวฟรีแล้วนะคะ ก็อยากที่จะมาสมัครเรียนพิเศษกับเรานะคะ ตอนนี้เราขอเปิดรับเฉพาะช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ ที่หน้าร้านที่สถาบันตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็รบกวนนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามข่าวสารทาง Channel YouTube หรือว่าทางเพจคลิปติวฟรีของแต่ละช่วงชั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะว่าเราจะเปิดสอนอีกทีกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นทางช่องทางการสอนออนไลน์นะคะ แบบตัวต่อตัวหรือเป็นแบบกลุ่มย่อย ตอนนี้เราเปิดแล้วค่ะ สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลาสเรียนค่ะ